ดูย้ายจุดแดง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 ดิ่งต้องไอโนนิกา
น่าลองเอาเข้าปากเลย โอ้โห เป็นไงรสชาติเป็นยังไง เยี่ยมเลยเหรอ
ไอแอมโนนิกา
ไป สวนสัตว์มาเสร็จแล้วก็มาต่อที่ร้านอาหารเมนูแรกมาแล้ว
ไก่
อะไรอ่ะ
เก็บไก่
หอย หอยแมงภู่ทรงเครื่องเหรอ หอยอะไรนะ หอยนางรมทรงเครื่อง ป้าห่อหน่อยป้า ทดลองหน่อย นี่ข้าวผัดกุ้งพี่อันนี้มาแล้ว เย็นนี้หิวแล้วเนี่ยทั้งวันเลย เอาเลยลูก โอ้โห หอย หอยนางรมทรงเครื่อง ขอชิมก่อนนะ อืม อร่อยมากอะนัวมาก อืม แซ่บนี่ ใช้ใช้ช้อนตักเลยลูก
ขี่ดูนะจะอยู่
อืม <laughs> เอาช้อน เอาช้อนตัก เป่ากันนะเออ โอ้ เป่าแรงจัง เอาใหม่ เอาใหม่ น่าลองเอาเข้าปากเลย โอ้โห เป็นไงรสชาติเป็นยังไง เยี่ยมเลยเหรอ กินเยอะๆนะ โอ้โห อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะ ป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
ยอด
สุดยอดนะ
อร่อยร้านเนี้ยแลนเก๋าใหญ่ อร่อยมาก
โอเค นี่เมนูที่สาม ต้มยำปลาเก๋า นี่เขาเปิดไฟ โอ้ ร้อน อุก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 
มาดูที่จะกินกุ้งโชว์แล้วเร็ว
นี่ กุ้งเขาสดด้วยนะ โอ้โห กินกุ้ง อร่อยไหมคะ คืออะไรอ่ะ
เนื้อปูผัดผงกะหรี่
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ ว้าว ต้มยำเขารสชาติเข้มข้นมากเลยนะ ถึงเครื่องถึงขิงมาก นี่ปูผัดผงกะหรี่ก็จัดจ้านถึงใจ